กราบสวัสดีอีกรอบครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ก็ อ่ะ ครั้งนี้ไม่ได้เป็นตัวแทนแล้วครั้งนี้เป็น session ของผมจริงๆนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ ตัว VPresent นะครับ พี่ๆหลายท่านไปที่บูธและถามว่าอะไรคือ VPresent VPresent คืออะไรนะครับ และทำไมต้องเป็น VPresent ตรงนี้ผมขออนุญาตนิยามตัว VPresent คร่าวๆนิดหนึ่งนะครับ VPresent เนี่ยเกิดจาก คำสองคำ คำแรกตัว V ก็คือย่อมาจาก virtual นะครับ หรือ virtualization นะครับ ส่วนตัว present ก็คือตัว present นะครับนั่นก็คือการที่เรามองเห็นสถานการณ์ปัจจุบันทั้งหมด นี่ก็คือนิยามของตัว VPresent นะครับ คราวนี้เนี่ย VPresent เกิดจากอะไร แน่นอนว่า พี่ๆหลาย ๆ ท่านนะครับ ติดตามสัมมนาของ Digitalcom มาโดยตลอดนะครับ แล้วเราก็จะเห็นภาพรวมนะครับ ที่เรากำลังพยายามจะสื่อสารนะครับ ภาพรวมว่าเอ้ยจากกล้องวงจรปิดจาก IP surveillance เนี่ย วันนี้มันไม่ใช่แค่นั้นละนะครับ วันนี้เราเห็นภาพรวมของระบบ IP surveillance ทั้งหมดนะครับ ตามภาพนี้เลยนะครับ ยุคที่เราอยู่ยุคแรกๆเนี่ยมีกล้องใส่ AI เข้าไปใส่ video analytics เข้าไป ตัวเซิร์ฟเวอร์ต้องการ storage ต้องการเก็บพื้นที่เยอะๆนู่นนี่นั่นนะครับ แต่สุดท้ายวันนี้เนี่ยไอตัวสีขวาตัวสีเหลืองด้านขวาเนี่ยนะครับ Data Analytics นะครับ แน่นอนตอนนี้ทุกคนรู้แล้วแหละ Data มีประโยชน์ Data เอามาวิเคราะห์ได้ Data แต่สุดท้ายเนี่ย utilize แล้วไปใช้อะไร นะครับ วันนี้ผมเข้า ไม่ใช่ผมเข้าใจว่าต้องใช้คำว่า ทุกท่านเนี่ยในที่เนี้ย ในงานของเราที่เราทำอยู่ทุกวันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องการข้อมูลไปทำอะไร ต้องการไปต่อยอดอะไรนะครับ แน่นอนสายงานของตำรวจ สายงานของทหาร สายงานของภาคธุรกิจ ก็จะรู้ว่าไอ้ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยข้อมูลเดียวกันอาจจะหยิบมาใช้คนละด้านกันนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่มันจะเกิดกับโลกในยุคต่อไปนะครับทำไมที่มาของสัมมนาวันนี้ถึงบอกว่า next era เพราะวันนี้เรากำลังเตรียมความพร้อมเข้าสู่การเอาข้อมูลพวกนี้ มาใช้งานให้เกิดประโยชน์นะครับ มาใช้งานให้ตรงสาย มาใช้งานให้เกิดกับประสิทธิภาพสูงสุดกับการปฏิบัติงานของเรานะครับ นี่ก็คือคอนเซ็ปต์ของตัว VPresent ทั้งหมดนะครับ แน่นอนว่าจาก ศูนย์มันยังไม่สามารถไปถึง10ได้นะครับ มันก็ต้องมี step ในการที่จะเดินไปนะครับ วันนี้เนี่ยถ้าพูดคร่าวๆนะครับ นี่ก็เป็นอีกสไลด์หนึ่งที่ทุกปีพี่ๆก็จะเห็น Presentation ตัวนี้นะครับ concept ในการวางโปรเจกต์ทุกครั้งที่ผมไป present พวกโครงการ Smart City ต่างๆ หรือการวางโครงการต่างๆเนี่ยจะว่าด้วยภาพนี้ทุกครั้ง คือลูกค้าก็ต้องเข้าใจก่อนว่า วันนี้ mission ของเราคืออะไร อย่างแรกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานเล็กใหญ่ขนาดไหนเนี่ย เราต้องการการบูรณาการก่อนนะครับ บูรณาการเพื่อรวบรวมนะครับ รวบรวมอะไร รวบรวมข้อมูลทั้งหมดเข้ามาไว้ด้วยกันนะครับ รวบรวมเสร็จปั๊บเราก็ใส่นะครับ ตัว AI เข้าไปนะครับ ตัว AI วันนี้เปรียบเหมือนเป็น engine เปรียบเหมือนเป็นตัวเครื่องยนต์นะครับ ถ้าเปรียบการประกอบรถยนต์เนี่ย ข้างบนเนี่ยเหมือนเรารวบรวมวัตถุดิบนะครับ ที่ดีที่สุดละนะครับ ในการประกอบรถ แล้วก็เราก็ใส่ engine ที่มีประสิทธิภาพเข้าไปนะครับ เนื่องด้วยความเป็นแพลตฟอร์มเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องมี engine เดียวนะครับ ผมอาจจะมี engine อย่างตัว Milestone ไว้เป็นตัว BMS หรือผมอาจจะมี engine อย่างตัว Epsilon เมื่อกี้ไว้เป็น BMS นะครับ แล้วก็ผมก็ใส่ AI หลาย ๆ แบบที่เราเห็นในงานนี้เข้าไปเป็น engine 3-4 เครื่องประกอบกันเข้าไปนะครับ พอเราเริ่มประกอบเป็นรถยนต์ได้นะครับ สิ่งสุดท้ายที่เราต้องการคืออะไรครับ เหมือนรถ ถ้าสมมุติเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนรถโรลส์รอยวันนี้นะครับ วันนี้เราสามารถ customize ได้นะครับโรลส์รอยเราสามารถ customize ได้ว่า เฮ้ย ผมอยากได้กุญแจฝังเพชรนะ ผมอยากได้พวงมาลัยทองนะ นู่นนี่นั่นนะครับงั้นเหมือนกันทำไมเนี่ยมันถึงจะต้องเกิดเป็น VPresent เกิดขึ้น เพราะว่าการใช้งานกับ user การใช้งานกับ ผู้ใช้งานแต่ละคนเนี่ยมีความต้องการต่างกันนะครับ เหมือนพูดง่ายๆก็คือซอฟต์แวร์วันนี้มันเหมือนเป็นซอฟต์แวร์ที่เราเรียกว่า tailor made หรือ customize นะครับ ก็คือปรับแต่งให้ตรงตามความต้องการของเราที่สุด แน่นอนโครงสร้างมันก็คือเสื้อมันก็คือรถนะครับ แต่เราสามารถปรุงแต่งให้มันเหมาะกับงานของเรามากที่สุดได้นะครับงั้นที่มาที่ไปเนี่ยพอเราเห็น concept ตรงนี้เกิดขึ้น มันก็เลยเกิดเป็นซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า VPresent ขึ้นมานะครับ พอเราเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมากางดูว่า VPresent วันนี้มันทำอะไรได้นะครับ ก็คือเรื่องแรกเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของ Data แล้ววันนี้ไม่ใช่ Video Data ไม่ใช่เรื่องของ Metadata นะครับ มันเป็นเรื่องของ Big Data นะครับ ที่ต่อไปจะมีข้อมูลอะไรไม่รู้ อยู่บนเว็บนั้นที อยู่บนตรงนั้นที ตรงนี้ที เราก็ต้องมารวบรวมเพื่อที่จะเอามา utilize มาใช้ประโยชน์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดตามที่เราต้องการนะครับ คราวนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญของแพลตฟอร์มประเภทนี้เลยก็คือ มันจะต้องเห็นภาพรวมทั้งหมด แล้วก็เห็นปุ๊บ แล้วก็เข้าใจได้ทันทีนะครับงั้นตรงนี้แหละที่เป็น key สำคัญของซอฟต์แวร์ประเภทนี้นะครับงั้นพอเรารวบรวมเนี่ยจาก requirement แรกที่เป็นเรื่องของการต่อยอดจาก IP surveillance เนี่ย เมื่อก่อนเรามักจะพูดถึงเรื่องที่ว่า incident management นะครับ การจัดการสถานการณ์ การจัดการ situation ต่างๆ พวกเนี้ยก็จะเป็นพวก incident management แต่จริงๆซอฟต์แวร์ประเภทนี้มัน beyond หรือมันไกลมากกว่านั้นไปอีกนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ได้พูดถึงเรื่องของ incident อย่างเดียวแล้ว เรากำลังพูดถึงภาพที่เราเรียกว่า data virtualization นะครับ อะไรคือ data virtualization ถ้านิยามเป็นภาษาไทยง่ายๆให้ทุกท่านเข้าใจเลยก็คือ มองปุ๊บ ผมรู้ปั๊บเลยว่ากำลังจะสื่ออะไรนะครับ ดูปุ๊บ สมมุติผมดูกราฟหุ้น ผมรู้เลยกราฟนี้กำลังจะบอกอะไรกำลังจะบอกเทรนอะไรกำลังจะบอกการเปรียบเทียบอะไรกำลังจะบอกสถานการณ์อะไรให้เรานะครับงั้น data visualization จริงๆเนี่ยมันจะมี concept หลักๆอยู่ 4 เรื่องนะครับ ก็คือ 1 การเสนอแนวโน้มนะครับ แนวโน้มว่ามันกำลังจะเกิดอะไรขึ้น 2 เลยก็คือเรื่องของการแยกประเภทนะครับ 3 เลยก็คือเขานิยมมาใช้ในการแสดงผลแบบแผนที่ก็คือเห็นภาพรวมนะครับ 3 ก็คือการเห็นภาพรวม แล้วก็ 4 เลยสุดท้ายก็คือเอาข้อมูลที่ได้ทั้งหมดเนี่ย มาเปรียบเทียบกัน นะครับ หัวใจหลักๆของ VPresent คืออยู่ตรงนี้นะครับ แต่แน่นอนว่าวันนี้ทุกท่านก็จะถามผมว่าเฮ้ยพี่ไปที่บูธยังไม่เห็นมีขนาดนี้เลย ก็ขอเรียนนิดนึงว่าตอนนี้มันคือ prototype ที่กำลังจะก้าวไปสู่ step นี้นะครับผม แล้วก็ แน่นอนอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าเนื่องจากมันเป็น customize นะครับ สิ่งต่างๆ requirement ต่างๆ functionable ต่างๆเนี่ยมันปรับแต่งได้นะครับผม แต่สุดท้ายเนี่ย concept มันก็จะอยู่ในรูปแบบข้อมูลที่เป็น data visualization นะครับผม แล้วก็ สุดท้ายเลยเปรียบยกตัวอย่างให้ดูนะครับเผื่อพี่ๆบางท่านไม่เห็นภาพว่าเฮ้ยแล้วพวก data visualization นี่คืออะไร ก็คืออย่างวันนี้สมมุติผมบอกว่าเฮ้ยตอนนี้เราอยู่สุขุมวิทผมอยากรู้ว่าสภาพอากาศเป็นยังไง มีการใช้รถใช้ถนนขนาดไหนฝุ่นละอองเกิดขึ้นขนาดไหนนะครับ ต่อไปผมคลิกเดียวหรือพิมพ์เข้าไปสุขุมวิท search เข้าไปซูม Google เข้าไปปุ๊บผมรู้แล้วสุขุมวิทมีกล้องอยู่กี่ตัว กล้องไหนเสียกล้องไหนดับไอตัวมลพิษเป็นยังไง ตอนนี้traffic รถติดไหมแน่นไหม ผมดูปุ๊บผมรู้ปั๊บเนี่ยคือ concept ของตัว virtualization ที่เรากำลังจะเป็นไปนะครับพวกนี้ก็แน่นอนว่ามันก็ยังเป็น prototype นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราได้ไป POC หรือไป test กันมาก็คือ ตรงเนี้ยมันก็จะมีข้อมูลของทางท่านผู้ว่าอยู่นะครับ ก็คือตัวฟองดูนะครับ เราก็ไป get ข้อมูลเลย มีการร้องเรียนที่ไหนบ้างนะครับ เป็นทั้งหมดกี่เคส ร้องเรียนเรื่องอะไร เกิดเหตุตรงไหน แต่ละเคสแก้ไปยัง เปรียบเทียบแล้วดูภาพหน้างานซิแก้ไปจริงไหม เนี่ยก็จะเกิดเป็นซอฟต์แวร์แบบนี้ขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้แปลว่าซอฟต์แวร์ของกทม แล้วมันจะต้องที่ชลบุรีก็จะต้องใช้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับผมงั้นแต่ละที่แต่ละหน่วยงานก็จะมีความต้องการในเรื่องของการดูข้อมูลแบบนี้ต่างๆกันไปนะครับ แล้วก็ สุดท้ายเลยนะครับ ก็คือผมจะให้พี่ๆได้เห็น Architect Framework นิดนึงว่าเราออกแบบยังไง อย่างที่ผม present มาตั้งแต่ตอนต้นนะครับ ถ้าวาดรูปง่ายๆก็คือไอตัว VPresent เนี่ยเป็นเหมือนตัวแพลตฟอร์มนะครับ ที่ merge ระหว่างตัว device ที่เป็นฮาร์ดแวร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น edge device แบบกล้อง IoT กล้องนู่นนี่นั่น audio อะไรที่เราเห็นฮาร์ดแวร์ทั้งหมดวันนี้ฮะ storage network นะครับ แล้วก็ตัว engine ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ BMS NVR Video Analytics Data Analytics หรือแม้แต่เรื่องของ Health Monitoring นะครับ เพราะวันนี้ พี่ๆหลายท่านก็ทำงานในลักษณะของ service อยู่ เราก็จะไม่เห็นเลยว่าเฮ้ย status ภาพรวมตัวอุปกรณ์ยังใช้ได้ไหมไอ้นู่นนี่นั่นมีปัญหาไหมนู่นไอ้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญของระบบอย่างที่ผม present ทุกทีนะครับ แล้วเรามักจะมองข้ามไปว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องของคนที่ไปดู MA มันเป็นเรื่องของคนที่ไปทำ service แต่ตัวเนี้ยเราก็จะเห็นทั้งหมดด้วยในภาพนี้นะครับ แล้ววันนี้แน่นอนพอเราพูดถึงเทรนด์ของเทคโนโลยีเนี่ยไม่ว่าจะเป็น on cloud on prem on edge ตัวเนี้ยมันก็จะตอบโจทย์หมด เพราะเรา integrate ทุกอย่างเนี่ยเข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็ปรุงแต่งให้มันตรงกับความต้องการของผู้ใช้งานมากที่สุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของตัว VPresent แล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตส่งต่อไปให้ทาง คุณทัศน์นะครับ ได้ present ภาพรวมโชว์ตัวอย่าง demo ให้พี่ๆทุกท่านเห็นคร่าวๆนะครับผม และเดี๋ยวผมขึ้นมาใหม่ครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะคุณอนวัฒน์นิธิยโภคพลขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณนะคะสำหรับหัวข้อ VPresent the Digital Visualization Platform ค่ะ เหมือนที่ทางคุณอนวัฒน์ได้บอกไปนะคะว่าเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งค่ะเราจะนำพาทุกท่านนะคะ ไปรับชมเป็น VPresent Solution Showcase ที่อยู่บริเวณเป็นห้องนิทรรศการด้านนอกค่ะ ซึ่ง Present by Solution Developer ฉะนั้นแล้วนะคะขอเรียนเชิญคุณวุฒิวัฒน์จิตเกษมสุขค่ะ
สวัสดีครับ ผมวุฒิวัฒน์จิตเกษมสุขนะครับ เป็น Solution Developer ของ Digitalcom ก็ใน session นี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมา พูดเกี่ยวกับตัว VPresent Data Virtualization Platform แล้วก็จะสาธิตฟังก์ชันการทำงานบางส่วน ซึ่งเราได้ทำเสร็จแล้ว นะครับ ก็ เบื้องต้นนะครับตัว VPresent เนี่ย ที่มาเนี่ยมันมาจาก Pain Point 2 ข้อใหญ่ ๆ ที่ผู้ใช้งาน พบเจอ ข้อแรก ในปัจจุบันเนี่ยมีระบบมากมายหลากหลายที่ User ต้องใช้ภายในหน่วยงาน ปัญหาที่พบเจอก็คือระบบต่างๆ นั้นต่างมี UI มี Client ของตัวเองทำให้การใช้งานยากลำบาก และทำให้เกิดความผิดพลาดในระหว่างการทำงานได้ และข้อ 2 โซลูชันที่มีในปัจจุบันนี้ตามท้องตลาดที่มีความนิยม บางโซลูชันไม่สามารถตอบโจทย์แก้ไขปัญหาของผู้ใช้งานได้อย่างตรงประเด็นเนื่องจากปัญหาเหล่านั้นต้องการโซลูชันที่มีความเฉพาะเจาะจง ดังนั้น ตัว VPresent ที่เราทำขึ้นมานี้ จึงออกแบบมาเพื่อให้ตอบ Pain Point 2 ข้อนี้เป็นหลัก โดย VPresent จะทำหน้าที่เป็นเสมือนตัวแทนของระบบในการสื่อสารระหว่างผู้ใช้งานและระบบ จากนั้น VPresent จะเป็นตัวแทนที่สื่อสารระหว่างระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบ CCTV ระบบ Access Control หรือรวมไปถึงระบบเซ็นเซอร์ต่างๆ เพื่อให้การสื่อสารราบรื่นและลดโอกาสผิดพลาดในการทำงานครับ ก็ในส่วนต่อไปผมจะแสดงฟังก์ชันการทำงานของหน้า map นะครับ อันนี้เป็นหนึ่งในฟังก์ชันที่เราทำเสร็จแล้วแต่ยังไม่สมบูรณ์ 100%ในหน้านี้จุดประสงค์ที่เราใช้ map เป็นหนึ่งในหน้าสำคัญ เพราะว่าเรามองว่า map เป็นเหมือนตัวกลาง ซึ่งใช้สามารถเชื่อมอุปกรณ์ที่มีการติดตั้งต่างๆได้ เพราะว่าอุปกรณ์ทุกตัวเมื่อติดตั้งจะต้องมีการระบุตำแหน่งที่ติดตั้งของอุปกรณ์อยู่ อย่างเช่นที่แสดงให้เห็นนี้จะเป็นการแสดงตำแหน่งของกล้องที่มีการติดตั้งไว้ โดยใน map นี้นอกจากเราจะสามารถค้นหาแล้วก็ฟิลเตอร์กล้องตามที่เราต้องการได้แล้ว เราก็สามารถแสดง Live View ได้ครับ โดยภาพที่เห็นอยู่ณขณะนี้เป็นภาพ Live View คือ 3 กล้องทางด้านขวาเป็นภาพของกล้องที่อยู่ในงาน แล้วก็ 3 กล้องทางด้านซ้ายเป็นกล้องจากภายนอกนะครับ นอกเหนือจากนั้นในหน้า map เรายังมีฟังก์ชันในการฟิลเตอร์อุปกรณ์รูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไมโครโฟน speaker Access Control และอีกมากมาย ในที่นี้ที่ผมจะแสดงอันต่อไปจะเป็นการฟิลเตอร์ของ Air Sensor นะครับ ข้อมูลที่แสดงขึ้นมาบนหน้าจอในแผนที่ที่ทุกท่านเห็นณขณะนี้ คือข้อมูลของเซ็นเซอร์ซึ่งผมดึงเข้ามาจากอินเทอร์เน็ตภายนอก เป็นข้อมูลแสดงคุณภาพอากาศของ แต่ละจุดภายในประเทศไทยครับ ที่เขามีการติดตั้งเซ็นเซอร์ไว้ และนี่ก็จะเป็นฟังก์ชันการทำงานของหน้า Map อันต่อไปจะเป็นในส่วนของ Incident นะครับ Incident เนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือ Alarm Manager แต่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเราเอามาใช้งานควบคู่กับ Map เพื่อให้ เกิดการเชื่อมโยงข้อมูลที่มากขึ้น โดยทางด้านซ้ายเนี่ยเราก็จะเป็น รายการของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ถูกส่งเข้ามาจากเซ็นเซอร์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นกล้องหรือ Access Control หรือแม้กระทั่งพวก AI Analytics ต่างๆ และเมื่อเรานำมันมาเชื่อมโยงกัน เราก็จะสามารถแสดงได้ว่า ในอุปกรณ์ตัวไหนหรือที่ตั้งอยู่ตำแหน่งไหนเนี่ย มีการเกิด alarm หรือเกิดเหตุการณ์มากขึ้นบ่อยมากน้อยแค่ไหน ใน use case บางกรณี ที่เรามีการออกแบบไว้เนี่ย อย่างเช่นว่าเราใช้ควบคู่ไปกับ ระบบตรวจจับใบหน้า face recognition เราจะสามารถตรวจสอบได้ว่า visitor หรือบุคคลคนไหนเนี่ย ไป หรือบุคคลคนไหน ไปผ่านที่กล้องในแต่ละตัว ได้ ในแต่ละระยะเวลา คือสามารถตรวจสอบได้ว่าเขาไปโผล่ที่ตำแหน่งไหนบ้างภายในหน่วยงาน หรือภายในพื้นที่ที่มีการดูแลของกล้องครับ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของ Engine ในหน้านี้จะเป็นการนำเอา configuration ของอุปกรณ์ต่างๆ ที่อยู่ภายในระบบที่อยู่ภายใต้ VPresent เอามารวบรวมไว้ในหน้านี้เพื่อใช้ให้ง่ายต่อการควบคุม ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกล้อง ไมโครโฟน speaker แล้วก็อื่นๆ รวมไปทั้งอุปกรณ์ที่เป็นการ customize แบบพิเศษอย่างเช่น ตัว Smart Pole ก็ฟังก์ชันที่เราแสดงให้ได้ในวันนี้จะมีเพียงเท่านี้ครับ ก็สุดท้ายนี้ VPresent ยังเป็นซอฟต์แวร์ที่อยู่ในระหว่างการพัฒนา ฟังก์ชันการทำงานต่างๆ ที่ทุกท่านได้เห็นณขณะนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง หรือสามารถเพิ่มเติมหรือปรับลดออกได้ตามความต้องการของผู้ใช้งานครับ ขอบคุณครับ